เหตุผลที่เราควรจะใช้ Google Fonts ในงานออกแบบ UI สวัสดีครับ พบกับผมก้าวแต้มใน Channel itamm นะครับผมวันนี้เราจะพูดถึง Google Fonts กันนะครับผมอ่า Google Fonts เนี่ยเป็น Typeface นะครับแหล่งรวม Typeface หรือว่าฟอนต์เนี่ยอ่ะผมขอแทนว่าฟอนต์แล้วกันทุกคนน่าจะเข้าใจตรงกันนะครับที่รวมอยู่ในแหล่งเดียวนะครับผมแล้วก็ให้คุณเนี่ยสามารถนำไปใช้งานในด้านต่างๆได้นะครับหลักๆที่คนทำ UI จะเจอเลยก็คือเอาไปออกแบบเว็บไซต์แอปพลิเคชันนะครับผมแล้วก็จะส่งต่อให้ Developer เนี่ยเอาไปขึ้นโครงออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น Front End นะครับแอปพลิเคชัน Developer ทั้งหลายนะครับต่างๆนานาทำไมถึงแนะนำว่าควรจะใช้ Google Fonts นะครับผมแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันอ่ะเอามาดูข้อดีของมันก่อนนะครับข้อดีอย่างแรกเลยคือถ้าคุณใช้โปรแกรมออกแบบนะครับอย่างเช่น Figma อย่างเงี้ยมันดึง Google Fonts มาเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบไปดาวน์โหลด install ลงเครื่องนะครับผมแล้วก็ทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมาย อันไหนที่มันมีใน Google Fonts ส่วนมากมันจะมีใน Figma นะครับผมซอฟต์แวร์ออกแบบตัวอื่นๆผมก็คิดว่าก็น่าจะเป็นในลักษณะเดียวกันอันนี้ อันนี้คือความสะดวกของดีไซเนอร์นะครับ ทีนี้สองนะครับผมก็คือความสะดวกของ Developer เวลาผมคุยกับ Front End เนี่ยมันจะมีบางเคสที่เราใช้ฟอนต์แปลกๆนะครับ หามาจากที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่ามันทำได้ไหมนะครับ ที่เราจะเอาฟอนต์พวกนี้ฝังเข้าไปในเว็บด้วยนะครับ แล้วก็ส่งขึ้นไปด้วย มันทำได้นะครับ แต่ก็จะมีบางคนที่ไม่ชำนาญนะครับ แล้วก็ติดปัญหาเรื่องนี้คือติดพอสมควรนะครับ บางคนโอเค คุณเจอ dev ที่เขาทำได้ หรือว่าไปเจอฟอนต์ที่มันไม่ไม่ยุ่งยากไม่อะไรเนี่ยก็ดีไปนะ Google Font เนี่ยคือถ้าสมมติคุณเลือกใช้อันนี้ใน Figma ใช่ไหม dev เขามาอ่านในในในจอสกรีนของ Figma ในฝั่งที่เขาเห็นนะครับในในวิวของเขาอะเขาก็จะรู้ชื่อฟอนต์แล้วเขาก็ไปดึงมาจาก Google Font ได้เลย โดยโดยโค้ดที่ Google Font มัน provide ให้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นง่ายดีไซเนอร์ไม่พอง่าย Developer ด้วยนะครับผมโอเค อย่างที่สามนะครับ อันนี้น่าจะสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันฟรีครับ และมันถูกลิขสิทธิ์ฟอนต์ใน Google Font เนี่ยคือไม่ต้องไปกลัวเรื่องลิขสิทธิ์ของมันเลยนะครับ เห็นอันไหนถูกใจใช่ไหมเราเอามาใส่งานดีไซน์เราเราไปใช้เนี่ยคือคุณคือในในมุมของคนทำ UI อ่ะไม่ต้องมากังวลเลยว่าสัญญาอนุญาตนี้อนุญาตเฉพาะอะไรใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ไหมนะครับผมนู่นนั่นนี่นะครับสำหรับคนที่ดีไซน์อ่า software house อย่างเงี้ยเออผมเคยทำงานที่แรกก็คือเป็น software house เราไม่ได้มีงบประมาณที่จะมาซื้อฟอนต์ให้กับทุกๆโปรเจกต์บางทีเรา include ไปกับลูกค้าเงี้ยลูกค้าก็ฟอนต์ฟรีก็มีอย่างเงี้ยอ่าใช้ฟอนต์ฟรีได้ไหมใช่ไหมเขาก็ไม่ได้มีงบประมาณมาให้เรื่องฟอนต์เหมือนกัน อันนี้คือถ้ามันมีเงื่อนไขตรงนี้เข้ามาเนี่ย Google Font คือฟอนต์ฟรีถูกลิขสิทธิ์นะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกง่าย dev ง่ายดีไซน์สามอย่างนะถามว่าข้อจำกัดมันมีไหมแน่นอนมันมีนะครับ Google Font มันก็เหมือน store store หนึ่งที่ ทุกคนเข้ามาเลือกใช้ฟอนต์เอาไปใช้กับงานของตัวเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีฟอนต์จำกัด มันไม่ได้มีทุกฟอนต์บนโลกใบนี้ โดยเฉพาะฟอนต์ภาษาไทยเนี่ย เราทำเว็บภาษาไทยเราก็จะเห็น เอ่อ ทุกวันนี้เราเปิดเว็บไซต์อย่างเงี้ย พอทุกคนใช้ Google Font หมด ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนกันไปหมดเลย คือหมายถึงว่ามันเกลื่อนมากนะครับ มันจะเจอฟอนต์คณิต ฟอนต์ เอ่อ Open Source Sans Prompt เงี้ย วนๆกันไปอยู่นะครับ หรือว่าฟอนต์อะไรต่างๆที่มันมันก็มีอยู่ประมาณนี้ หรือ ปี ดี อ่า อะไรอย่างเงี้ย itamm อย่างเงี้ยครับ มันมีจำกัด แต่งานของเราเนี่ยมันไม่จำกัด อ่า บางครั้งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ฟอนต์ที่มันเฉพาะเจาะจง อย่างเช่น ออกแบบมวยไทย เว็บค่ายมวยไทย สมมติผมต้องออกแบบเว็บค่ายมวยไทย มัน มัน มันก็ทำได้ ฟอนต์ที่มันอยู่ใน Google Font มันก็ทำได้ แต่ถ้าเขาบอกว่าพี่ไปเห็นฟอนต์ฟรีอันนึงอยู่ในเว็บ อ่า font dot com หรือว่า เอฟ ศูนย์ เอ็น ที นะครับ ของพี่แอน พี่ ใช่ไหม เออ พี่แอน นะครับ community การนักพัฒนาฟอนต์ที่ใหญ่มากๆในประเทศไทย แล้วก็ เอ่อ มีฟอนต์ที่เขาเรียกอะไร ปล่อยใช้งานฟรี แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยในเชิงพาณิชย์เนี่ย ก็มีนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ มีมวยไทย มีภาษาล้านนานะครับ มีภาษาลาวใช่ไหม มี เอ่อ ฟอนต์ลายมือนะครับ นู่นนั่นนี่เต็มไปหมด ซึ่งแบบบางทีไอตัว headline หนาๆเนี่ย มัน มัน มันต้องใช้บางจุดอย่างเงี้ย เออ เราก็ เราก็ตัดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ไปใช่ไหม เราอ่านสัญญาอนุญาตดีๆ ถ้าสมมติโอเค เราโอเคแล้ว เราตัดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายไป ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่มันจะแจกฟรี แต่ก็อ่านดีๆแล้วกัน อ่า สมมติว่าเคลียร์สองเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ย เรื่องที่สามก็แค่ อ่า คุยกับ dev แล้วถามว่า dev สามารถฝังฟอนต์เข้าไปได้หรือเปล่า เท่านั้นเองนะครับ ก็ใช้เว็บอื่นได้ ใช้ store อื่นได้นะครับ เพราะนั้นก็ ก็ต้องดูตามความเหมาะสม หรือถ้าคุณเป็นบริษัทที่มี ซี ไอ ของคุณเองนะครับ อย่างเช่นอะไรเดีย Twitter อ่า Facebook นะครับ หรือว่าอื่นๆมากมายในโลกใบนี้ หรือมี่อย่างเงี้ยครับผม เออ เขาจะมี ซี ไอ ของตัวเอง แล้วก็บางบริษัทอาจจะมีฟอนต์ของตัวเองนะครับ ซึ่งไอ้ฟอนต์ของตัวเองเนี่ย บางทีเขาจ้าง custom ทำขึ้นมา ถ้าคุณเป็นดีไซเนอร์ที่อยู่ในบริษัทนั้น คุณก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องนี้แหละ อ่า เพราะฉะนั้นคุณก็คุยกันแค่ แค่กับ dev ว่าให้เขาฝังฟอนต์เข้าไปกับแอปพลิเคชันนั้น หรือว่าเว็บไซต์นั้น ซึ่งถ้าคุณเข้าไปแบบว่า โอ้ เขาทำกันมาประมาณหนึ่งแล้วอะ เขาก็คงทำได้อยู่แล้วนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรเรื่องนี้ อันนี้ก็ตัดปัญหาไปได้เหมือนกันนะครับ หรือ อ่า ถ้าลูกค้ามีเงินนะครับ <laughs> แล้วคุณจะอยู่ software house อยู่อะไรก็ตาม ถ้าเขาบอกว่าอาจจะเอาอันนี้ แล้วเขามีฟอนต์ที่เขาซื้อมาอยู่แล้ว ผมก็เคยเจอกรณีที่เขาแบบมีฟอนต์ที่เขาซื้อมาอยู่แล้ว เขายืนยันว่ามันใช้ได้อย่างเงี้ย โอเค เราก็จัดไปดีไซน์ให้เขา แล้วก็ dev ให้เขาส่งงาน Delivery งาน จบนะครับ ได้ตังค์ <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับ Google Fonts นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละข้อดีมันมันมันเหมาะสำหรับงานที่มีข้อจำกัดต่างๆ อย่างที่ผมพูดมาก็คือเรื่องเงิน เรื่องระยะเวลาเรื่องความเหมาะสม เรื่องความง่ายนะครับผมถ้าใดๆก็แล้วแต่มันมีข้อจำกัดนู่นนั่นนี่มอง Google Font ไว้ ก็ก็เป็นทางที่ทำให้เราสามารถจบงานได้ในระยะเวลาที่ไม่ได้ใช้เวลานานไม่ต้องปวดหัว แล้วก็ค่อนข้าง play safe นะครับผมแล้ววันไหนที่เราอยากจะแหกกรอบก็ค่อยไปทลายข้อจำกัดนั้นเอาในบางโปรเจกต์หรือว่าในในในทุกโปรเจกต์ถ้าคุณมีโอกาสที่จะทำอย่างนั้นได้ <laughs> นะครับผมประมาณนี้ครับผมก็อันนี้เป็นคลิปแรก ๆ ที่ผมทำนะครับ ถ้าอยากให้ทำอ่าเรื่องไหนเกี่ยวกับ UX UI นะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ถ้าถูกใจนะครับผมกด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งได้กันเลยนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ